น้ำอีก
ช้อนหนึ่ง
ไม่ได้น้ำ
เอาใส่เพื่อ
แกงหน่อไม้นะ มันเหลือน้อย
แซ่บอยู่ ถ้าเป็นค้างคืนนะ
มาเอาค้างคืน
กินหิวข้าว มาเปิ้ลน่ะมากินเนี่ย
เอาข้าวลงสามข้ามก็เหมือนแต่หงนี่
น้ำนี่นะ
เมื่อกี้เหรอ
เย็นเชียว
เข้าหลายๆ ก็กำเฮ็ด
มันจะเบิ่งเล็บเพิ่นนั่น
เปิ้นอิ่มยังเปิ้น
ยัง
จับกล้องให้แล้วต้องคุณสัก
ยึบ
เนื้อเขาลายเนื้อก็เขามีจับเลยเนาะ
รถเป๊ปซี่
มีจะเห็นนาเนี่ยนะ กินแกงหน่อไม้
ต้องเอาขาตั้งกล้องมา
ขาตั้งกล้องนี้ด้วยจ้ะ
มีได้อยู่หาตรงนี่แม่นเหรอ
อยู่หันได้อยู่บ่
มี ถ้าไม่ได้ไลฟ์สด
เบิ่งข้างเดียวไม่ได้ ข้างนี้ข้ากินอยู่
ซี่มีจิ๋วมีสปอร์ตนะ
มันเห็นเด็ด
ของเฮาอะไรละคิดดีเห็นจิ๋ว
มาไป
เงินท่า
เราบอกมาเติมดีแต่ก็
โอ้เอา
แซ่บ
สามนาทีแซ่บบ่ร้อน
แซ่บ
ป้าโตเนี่ยเห็นบ่ มันก็ไม่ได้หอเริ่มอย่างเงี้ย
กินยามเที่ยง
ยามบ่าย
เอาเปิ้นฝาเนี่ย สักหน่อยมันเป็นทางที่ไปซื้อ สัก 4-5 นาที
คนไม่ได้กินบัด
ต้องกิน นี่ลูกโดดเนี่ยป้าโต
ไอ้โซ่ทำไมไอ้
ปาด
เออ หน่อไม้น้ำบ่
เออ
เขาเป็นตาแซ่บ เอา
คือมีเอาสองลูก
เอาสองหน่วยเลยแหละ
เอา เอา แซ่บแซ่บ โอ้ย เอาลูกโดดเฮาได้แม่
เอาอ้างเขาซื้อลูกโดด
เออ
เป็นยังละของโอ่งเลยนะ
โอ้ย แล้วค่อยเอาไปลูกนึงแล้วนี่เพชรแท้
เขาแห้งนะ
สามลูกอ่ะ
อ่ะ มะเขือห้าเป็นหน่วยเลยทิน
เบิ่ง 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 พูน กินอย่างเป็นตาแซ่บ
เออ เอาแบบมะเขือเข้าเป็น
บ่มาถอนแล้ว
ลูกเลย
เอ้า ป้าถอนกับเจ้าก็ติดเดี่ยวเลย
เออ ก็ยำซ้ำเดียวหั่นละ ถอนกับลูกโดด แสดงลูกโดดนะถอน
มา มา
มีไหว มีไหว
เป็น
กินลูกโดดแล้วก็ไปหลบร้องไห้อยู่หลังบ้าน
ตายเพิ่นอยู่ตั้งเหือซึบนะ
เบิ่งพี่น้องเป็นตาแซ่บ
แซ่บกินยำเที่ยง
เห็นแล้วน้ำลายแตก
เพิ่นยายกลมกินเพิ่นก็หมด
กินช้างก็ไม่เหลือ กินเสือก็ไม่ยั่ง
เนาะ เพิ่นยายกลมกับเพิ่นยายถอนนี่ เออ เออ เดี๋ยวเรายังเบิ่งข้างนี้นะ เบิ่งข้างนี้ก่อน
มานี่แล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างนี้
นี่ดังน้ำแข็งจะกระติกหน้านี่
กินแบบนี้เด้อ ไทยกกอกกินนะ กินเสื้อกระโตกเลย
นั่นนี่ละมันยังเย็นไว้
หน่อไม้ป่า หน่อไม้ไร่
ไปไล่พืช
มันเก่งมาก กินเป็นหน่อแล้ว
เบ๊ะไปแล้วได้เบ๊ะ
ไว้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 
ลองกระเบะกันละ
โอ้ย
ป้าเอาของหนูด้วย ลูกๆ แบบสามหน่วยแล้ว
สองหน่วย เสื้อกระติกกินนี่แหละ
นี่ได้โดดๆ เนี่ย
กินแต่หน่อย
มา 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 อ่ำ อ่ำมัน เบิ่งยาย เบิ่งยาย คำเขายาย พูน ยายกินเป็นตาแซ่บแท้
ยาย
มากินน้ำนะ เก่งยายแฮง
ข้าวเจ้าเบิดแล้วเด้อพี่น้อง ยายจานหนึ่ง ต่อด้วยข้าวเหนียวบัดนี้
กินแล้วก็นอนพักผ่อนก็ย่ายายนะ
บ่ไปนอนอยู่ นอนใหญ่เลย แกงหน่อไม้
เออ ปี เบิ่ง เดี๋ยวอีกนะ
เจอก็เห็นโดดๆ เมื่อกี้แล้ว
เอาอีแล้วบอลูโดดนะ ขนาดมาเพชรตำนี่แหละ ฟาดที่โลดนะ
เอาต่อ
ค่อยตำมาทุบๆ เอาแล้วย่าได้
แล้วกินเป็นหน่อเลย กินเป็นโด่งเลย
ทุบๆๆ พอดีได้น้ำแกงมันเฮานะ
ได้แล้ว แม่นแล้ว
กินหน่อยแต่ส่งผู้มีเนี่ยใส่กินมาแต่เฮือนแล้ว ง่าย
โอ้ แต่เถียงกินก็กินแคบ
ถูกว่าข้าวเถียง
มาแล้วกินไปก่อนแล้วเนาะ
ทางพันบริการโล่งท้อง
เป็นเลิศถอน
ฮะ แซ่บเพโพด
บ่ มีมันเผ็ดนะมันนี่
รสจัดจ้านเพื่อแกง
พี่ พี่ พี่
บอกค่อยตามมาค่อยตามมา
เมียลุง
ทุกอย่าง
เดี๋ยวมามาแกงสุกิน
ค่อยเป็นคนหามา โอ้ เป็นคนเอ๊ะคนแก่
หาหน่อไม้น่ะ
เออ
ก็หาเป็นอยู่
หาทะบอกคนบุญน่ะล่ะ
ข้างทางอะดิ
หาทะบอกคนบุญนะ
ครับจ้ะ
เอามาลูกเอามา
เดี๋ยวข้างๆ ก็มาหาเก็บผักเดี๋ยวเพิ่ม
เอาเห็ดฮังการีมาซื้อหานาน
ไม่จำชื่อว่าเหรอ กินอันนี้แล้วมันยังแซ่บ
แกงเพิ่นก็มีห้าวแกงนั้นเนาะมัน
เนาะ กินหลายคนเลยแซ่บ
เจอเครื่องหลายฮะ
ปลาตัว
เป็นเนี่ยอื่น
มะเผ็ด กินมะเผ็ดพร้อมได้เนี่ย ลูกโดดเสื้อน้ำ
เอา
เล่นน้ำ
อย่าเพิ่มไป อย่าเพิ่มไป
เป็นไงบ้าง
ไปเลย
เอาน้ำมือยาย เจ้าอยู่ปะ
เอาโจ๊กมาละ
คนน้ำลาวคือยังยาย
ยังมีคักอีก โอ้โห ไปเอามาอีกไปอยู่โม ไอ้เปิ้นกินต่อบัดนี้
เมื่อเช้านี่น้ำเฮาดังมัน มันกินเอง แลนตาไป
เข้ากับเพิ่นมัน
มีในปอนมันกินน้ำ
น้ำเดียวเลย
ปลาโตเอาฮอนหูบุบแบบนี้ จิ้มแล้วยาย
แล้ว ตักเอา ตักเอา ตักเอา
กินก็น้ำบาดนี่
มาเลยครับ แกงหน่อไม้ เป็นหม้อ กินหมดบ้านเลย
กินได้น้ำนะ กินนะ ให้กินนะ เฮาเดินมาดิน นี่พี่ตามเลย ก็มาเมื่อวานนี้ เออ แล้วเพื่อจะอีกสองที เฮียเปียก
แล้วเขาไม่จื้อค่อย ข้าวผสมเดียวกันอันประเดะเพิ่น
สี่ห้ากษัตริย์
แต่เราก็ถามหา
แล้วคือถามจะบอกว่าเพื่อลูก
อะไร
มันเยอะอยู่แต่มันกระทบเดี๋ยวพวก
เดี๋ยวตุ๊กตาบอก เบิ่งลงไปก่อนค่ะ
แซ่บอันนี้มา
ป้าถอนเอาไม้หนูเล่มือเมื่อกี้นะ จุกมือนะ
มีทาง
ซอสนี่คือคักเสีย
ฮะ ข้าวยัง ข้าวเบอร์ ข้าวไม่เคย นี่นะข้าวสีไม่ชัดแล้ว
เอาวิ่งเนี่ยไปกินแน่ เขามันเบิดเหนียวเดี๋ยวนี้นะ
เอามาเสิร์ฟกับพี่นะ
เอาช้อนหน่อยอ่ะนะ ช้อนหน่อย
พ่อกระเทิน
เออ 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 โอ้ นึ่งอันใหม่
แกงเบิดหม้อ
นึ่งมาเต็มเฟื่อสุดเจ้าอะไรบ้างเนี่ย นี่ นี่ก็เต็ม อยู่เฮือนก็เต็ม
เขากินข้าวเจ้า
นั่นแหละ
แมลงว่ะ
อันนี้ก็เต็มติ๊บ อยู่เฮือนก็เต็มติ๊บ นึ่งสองติ๊บเลยมื้อนี้นะ
หมดตัว เผ็ด
ฮะ
หมดน้ำปูใช่ไหม
ข้าวนะ
บนบ้าน
ว่าอีเขาก็สาดนี่อะไรนะ
รักจิบเล่ลิ้นเล่ข้างอยู่
นั่นแหละมันได้รสชาติ
เผ็ด ไอ้ที่ยังอะท่าที่เด็ด
เนื้อมาบวบ เนื้อมาบวบหน่อยเนาะ
เออ เขาไม่ได้เฮ้ยมันเอามาละ โอ้ย มันปิ้น
อันนั้นผักเหรอ
หาย
ผักเน่า
ผักเน่า ปลาตัว
ผักคะ ผักคะ
ผักคะ
ผักคะ
กินอันนี้น้อย
เอาภาษาผู้ไทยของผักคะ
ผักคะ
โอมนะคนไทย
นี่
นี่นะ โอ้ ตาย
ปลา มีลูกโดด
แบบนั้น โอ้ เอาหน่อไม้เสื้อนี่ เอาหน่อไม้เสื้อ
ปะตอ สองหน่วยเลยแล้ว
ผักเน่า
เอาบ่หน่อไม้นี่
พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย นี่ครับ
โอ้ย ตาย ท้องระเบิดบาดนี้ โอ้ย
นะครับเด้อนี่ มีลูกโดด ลูกโดดสองนะครับเด้อ
นี่ นี่ นี่
วันละสาม
โอ้ย อย่าเอาเขาสามเลย
ตาย
แจกของก่อน นี่ก็
แกงหน่อไม้นะคะ
เสียวฮ้อนโทงนะ สาม
อ้าว ค่อยว่ามันละมีมือ
หาคิดแต่น้อยๆ เนี่ย
แกงไม้เบิ่งรอบๆ นี่เห็นแล้วมี
มีว่าโทษเด้อแม่เนาะ ให้เราว่าแกงสองสามดูไอ้ทอนนี่ว่ะ
ป้าถอนกินลูกโดดด้วยป้าถอน
เออ ไม่ไหว แน่นท้องเลย กินได้น้ำมื้อนี้นะ
กินหน่อไม้มันไม่ค่อยย่อยนะ
ย่อยไวพูดกันจะโดด
ก็ไปกินกะเพรา
อ้าว อ้าว อ้าว
ลุงหินจักหิวไหมเซอร์ สัตว์จนหมดกระโตกเลย
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงบ่
เออ
ข้าวเช้าก็อยู่นี่ ข้าวเที่ยงก็อยู่นี่
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมเดียวเลย
เบิดกระโตกเลยพี่น้องเอ้ย
เออ กระโตกบักใหญ่ เบิ่งแหน่
มาโดดกับลุงถิ่นมาผู้เดียวเลย มาโดดก็จะมาก้าวอีเหลือเบิ่งหันนะ
ผู้เดียวที่เลือกของเจ้าคุณว่าตักอยู่
ตักก็กินพอดีน้ำไปพุ่งดอกนี่นะ ถอนกินข้าวนะ
เอ
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงอยู่นี่ ข้าวแลงพร้อมแล้ว
โอ้ย
มีแต่ผักพายเนาะ
มีถ้ามาก็หาพร้อมเพียบเบิดคู่อันใช่ไหม มันขนาดนี้ยังเบิด
มันมีได้
ป่วยได้อยู่
ถ้าว่าอูบกับอันผักกะแงะจะได้อยู่
เฮ้ย เอ็ดคือบ่าวเท้าอะ โจมเลย มันเขาหนีมาแล้ว
มือแม่ มือแม่ มา
ที่น้ำปั่นเลยซื้อมา
โจมโลด
มันมาละข้างลง มันแสดงมาละข้างลง จะเบิ่งเอานะ
เฮ้ย
อิ่มทีหลังนั่นนะ ได้ล้างถ้วยล้างชามได้
ล้างก็ล้าง มันเป็นข้าวแลงอยู่นี่ คักเลย ชื่อว่าข้าวเที่ยงนี่ มากินข้าวนี่เป็นข้าวแลงนำไปพร้อม สบาย
เนี่ย ภาษาล้างถ้วยนะ อันมากินเนี่ยนี่นะ
สุดยอด
เนาะ ลุงถินเนาะ ในเบชุก
จะได้ไปล้างเลย อีนี่ล้าง
มันไม่ได้แห้งเว้า
ไปสร้างเอา นะ นี่พาไป
มา มา มา
เน้น
เอ็ดด้วยอีนาง
ฮะ
เห็น
เห็น
เอาเอ้ยดินเสีย โอ้ย เอ้ย เก่งเท่านั้นเลย เอ็ดเพิ่นน่ะ เอาเอ้ย คนสวย
ข้าวก็จนมันกระติบลงเนี่ย
โอ้ย เป็นไปเลยนะ
ป่านนี้ไม่น่าซอย
โลด
เอาเอ้ย
มันบ่แพ้ดอกข้าวนะ
เบิดกระตู้
ครับ เอาค่อยป้าครับ ขอบคุณครับ ไม่ไหวแล้ว